ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจปิดบริการพรีเมียมไม่ได้อะคุณเป็นโค้ชคุณขายบริการอะไรก็ได้ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ตัวคุณนะครับ อยู่อีกที่หนึ่ง เราจะเฉลยว่าถ้าคุณเข้าใจตรงนี้อะยอดคุณจะพุ่งเลย ผมจะเฉลยนะ ว่าเวลาเราก็ไปอบรมมากับอาจารย์ผมมานานมากแล้วเขาสอนผมอย่างหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณเรียนอะไรนะ แต่ว่าสำคัญว่าคุณเรียนจากใคร ใช่ครับ ประสบการณ์สำคัญมาก ผลลัพธ์ที่อาจารย์มีสำคัญมาก เวลาคุณจะเรียนจากใครใช่ไหมครับ ขอให้มี 2 อย่าง วันนี้ผมจะเฉลยนะ เวลาเราเข้าใจตรงนี้ผมมาปรับวิธีอบรม และลูกศิษย์ผมอ่ะโอ้ยหลายคนเลยยอดพุ่งนะ ยอดรวมเกิน 80 ล้านบาทเลยครับ คุณไปดูบน YouTube ได้เลย 5 วิธีที่เรียนนะครับ ที่ผมเอามาใช้ในการอบรมสอนลูกศิษย์ผม consult 5 วิธีจดเลยครับ แล้ว 5 วิธีนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ย ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ยอดไม่พุ่ง ไม่รู้จะทำยังไง ลูกค้ามาแล้วต่อรองราคาจะตอบข้อโต้แย้งจะหายไปหมดเลย แล้วคุณจะเห็นว่ายอดคุณอาจจะพุ่ง ถ้าวันนี้คุณไปอบรมมาหลายที่เรียนคอร์สดู YouTube มันไม่ work เสียเงินมาแล้ว คุณดูวิดีโอนี้เลยนะ 5 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกนะ ผมเรียกว่า I teach you learn ผมอยากจะให้คุณคิดแบบนี้เขียนคำว่า learn สิ L E A R N L นี่หมายความว่าอะไรครับ ถ้าเราเอา L ออกอ่ะ มันจะเขียนว่า earn earn หมายความว่าอะไรครับ earn หมายความว่าการสร้างเงินใช่ไหม ก่อนที่เราจะสร้างเงินได้อ่ะ เราต้องมีตัว L ก่อน L นี่หมายความว่า learn ใช่ครับ เราต้องเรียนรู้วิชา เวลาผมออกมาจาก job มาทำกิจการอ่ะ เราก็เริ่มเรียนก่อน เลย step แรกที่ผมจะสอนลูกศิษย์ผมทุกคนเลยนะ I teach you learn นี่คือ step แรก I teach you learn เห็นภาพไหม ให้ผมโอกาสสอนคุณเรียน step ที่ 2 คืออะไรครับ ที่เราทำเป็นอบรมนี้มันไม่ใช่แค่เป็นคอร์สนะ เป็นเราเรียกว่าเป็นการ mentor จากประสบการณ์ผม เราจะให้คุณนะ เวลาคุณเรียนเสร็จแล้ว step ที่ 2 you practice I give feedback ใช่ครับ เขียนไว้เลยนะครับ you practice I give feedback แปลว่าเวลาคุณเรียนเสร็จแล้วคุณเอาไปทำเลยไปทดลองก่อน ไปฝึกก่อนใช่ไหมมันจะมีแน่นอนว่าคุณยังไม่กล้า นี่คือปกติจะมีคำถามเยอะมากเลย แต่คำถามเหล่านี้จะให้ผมสามารถปรับได้ว่าคุณคิดยังไง ควรจะพูดยังไง ควรจะใช้น้ำเสียงยังไง ควรจะคิดแบบไหน อันนี้เราเรียกว่าเป็น feedback ลูกศิษย์ผมหลายคนนะเขาบอกว่าตรงนี้เขาชอบมากที่สุด แล้วเวลาเราก็ไปเรียนใช่ไหมที่ให้เราโตเร็วที่สุดอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราเรียนอะไรนะ เพราะแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน แต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน แต่ละองค์กรไม่เหมือนกัน แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน เวลาเราเรียนอะไรเราไปทำไม่เหมือนคนอื่น คุณเคยเจอไหมเวลาคุณกับเพื่อนคุณดูหนังพร้อมกันน่ะเวลาเขาออกมาเขาบอกว่าไอ้หนังอันนี้สนุกอีกคนนึงบอกไม่สนุก อีกคนนึงบอกว่าเราเรียนรู้แบบนี้จากหนังนี้อีกคนนึงบอกเราเรียนรู้คนละแบบทำไมครับ แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน เวลาเราเรียนอะไรเราจะไปฝึกก็ไม่เหมือนกัน เลย step ที่ 2 you practice ที่เราสอนคุณใช่ไหมคุณเอาไปเลย เอาไปฝึกแล้วกลับมากับคำถามคุณ เราจะให้คุณ feedback เนี่ยคุณดูสิลูกศิษย์ผมเต็มเลย เวลาเขาถามคำถามอะไรเราให้ feedback หมด อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น mentorship ใช่ไหมไม่ใช่แค่เป็นคอร์สนะคอร์สต่างๆ นี่คุณเอาไปดูเอง จะได้ผลลัพธ์ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น mentor สอนสดทุกอย่างการ feedback ทุกอย่างเลย นี่คือ step ที่2 step ที่ 3 ตอนนี้คุณเริ่มได้ feedback จากเราแล้ว คุณมีความมั่นใจมากขึ้น อันนี้มัน1,000%เวลาผมไปทำแบบนี้กับอาจารย์ผมใช่ไหมอาจารย์ผมก็ให้เรา feedback ปรับตรงนี้คุยยังไง พูดยังไง แต่งตัวยังไง ทุกอย่าง feedback เฉพาะเราเลย เรามั่นใจมากขึ้น เราไปลงมือทำตอนนี้ไม่ได้ฝึกแล้ว ลงมือลงสนามเลยใช่ไหมไปหาลูกค้าปิด เราเรียกว่า step ที่ 3 you implement I help you improve เห็นภาพไหมตอนนี้คุณไป implement step แรกนะ คุณไป implement แล้วก็กลับมา คุณจะมีคำถามเยอะมากเลย I help you improve ตอนนี้คุณมีคำถาม ตอนนี้ทุกคำถามแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเรามีความมั่นใจแล้วเราไป เอ้ยอาจารย์ เราพูดแบบนี้ลูกค้าตอบแบบนี้ เราพูดแบบนี้ไม่รู้สิทำไมเรามาพัฒนาทีละอย่างใช่ไหมครับ ผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ เวลาคุณเริ่มจากศูนย์นะศูนย์ไป 50 นี่ปื๊ดเร็วมากเลย แต่ว่าหลายคนน่ะมันไปถึง 50 ได้ จาก 50 ไป 60อะเริ่มช้าแล้ว 65 70 75 80 เห็นไหมเริ่มช้าแล้ว อันนี้เราเรียกว่ายังเก่ง แต่ถ้าคุณอยากจะสุดยอดอะจาก 80 มันจะไป 81 82 83 ตรงนี้เราเรียกว่า improve เวลาคุณไปลงมือทำคุณกลับมา เราปรับทีละมุมทีละจุดเหมือนใช่ไหมเราจะยกตัวอย่างนะ เวลาคุณคุยกับลูกค้า บางคนอ่ะจะคุยแบบนี้เหมือนที่ประเทศไทยใช่ไหมได้ครับได้ครับ อย่าทำแบบนี้นะ ยืนหลังตรงเห็นไหมยืนหลังตรงอกออกมันมี confidence เลย เล็กๆ แบบนี้เราจะมาปรับให้คุณ ในวิธีอบรมถึงไงตรงนี้ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นคอร์ส มันเป็นโปรแกรม โปรแกรมพัฒนาตัวเอง โปรแกรมการพูด การปิดการขายให้เป็นพรีเมียม อันนี้เพิ่ง step ที่ 3 นะ มาดู step ที่ 4 กัน ตอนนี้ step ที่ 4 เรา feedback ให้คุณแล้ว คุณมีความมั่นใจมากขึ้น คุณไป implement กลับมา feedback แล้วปรับไปปรับมา คุณเริ่มโตแล้ว step ที่ 4 you grow I support เห็นภาพไหม คุณเริ่มโตแล้ว มีคำถามมาเรื่อยๆ ตลอดเวลา ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆ เพราะว่านี่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ผมอยากให้คุณคิดแบบนี้นะ สมมตินะ คุณกำลังโตอยู่ คุณกำลังเดินขึ้นบันไดก็แล้วกัน ขั้นแรกมันจะมีช่องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วขั้นที่ 2 แล้วมันจะมีช่องอย่างหนึ่งใช่ไหมถ้าคุณจะไปขั้นแรกแล้วมันปีนไม่ได้อะมันใหญ่มาก แล้วตกอะมันจะตกมาขั้นหนึ่งเลย เห็นภาพไหมเลยตรงนี้เราจะ support คุณ เวลาคุณโตกิจการมาเรื่อยๆ คุณจะไปถึงขั้นหนึ่งอะแล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ้ย เราทำได้ ตอนนี้เราไปขั้นที่ 2 เวลาคุณกำลังโตอีกเรื่อยๆ ถ้าตกมันจะตกมาขั้นหนึ่ง มันไม่ได้ตกมาศูนย์เห็นภาพไหมตรงนี้เราเรียกว่าเรา support คุณ ในกิจการคุณ คุณเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นแล้ว ลูกค้าแต่ละคนพูดอย่างนี้ลูกค้าดีบ้างไม่ดีบ้าง เราจะทำยังไง เวลาคุณกำลังเติบโต ตรงนี้เราจะให้คุณ support ถึงไงเวลาคุณเข้ามาเป็นอบรม ผมไม่ได้บอกมาเข้ามา 1-2 อาทิตย์ไม่เข้ามาทีเดียวยาวๆเลย ผมดูแลคุณเป็นพิเศษ เราเรียกว่าเป็น mentor ลูกศิษย์ผมทุกคนชอบแบบนี้ เวลาเราทำตรงนี้ใช่ไหมคุณเริ่มโตแล้วคุณมีความมั่นใจมากขึ้นกำลังใจมากขึ้น step ที่ 5 จะเกิดขึ้นครับ you win I happy เห็นภาพไหมสำหรับเราอะ happy ที่สุดคือว่าถ้าเรา train คุณเราอบรมคุณแล้วคุณมีชัยชนะ เหมือนทุกคนลูกศิษย์ผมเรา happy มาก อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของผมที่เราเปิดกิจการที่เมืองไทย เราอยากช่วยผู้ประกอบการ 100 ท่าน เจ้าของธุรกิจ 100 ท่าน เพิ่มยอดขายได้100 ล้านภายใน 1-3 ปี คุณเอา100 ล้านคูณ 100 นี่หมื่นล้าน vision ของผมสำหรับเมืองไทยคือ vision หมื่นล้าน เห็นภาพไหมเลยเวลาเราอบรมใครเราสอนใครเรา consult ใครเวลาเขาได้ผลลัพธ์เรา happy มากเพราะมันตรงกับวิสัยทัศน์เราทำไมเราคิดแบบนี้ครับ ผมจะให้คุณ story นะคศ97นะครับมีต้มยำกุ้งที่เมืองไทยกิจการนี้ตกไปเยอะเลย กิจการคุณพ่อผมก็ตก ผมก็เลยย้ายมาออสเตรเลีย เราสร้างตัวตนแล้วเราไปชนะแชมป์โลกที่แคนาดาด้วย ตอนนี้เราอยากจะกลับมาเมืองไทยมาช่วยเจ้าของธุรกิจ ช่วยทำไมครับ 3 อย่างครับ 1. ให้คุณนะมีรายได้เงินส่วนตัว จะได้เรา happy 2. เอาเงินเนี่ยไปช่วยครอบครัวได้ พ่อแม่ลูกหลานแฟนช่วยได้ ข้อที่ 3 ตอบแทนให้สังคมครับ เลยเวลาคุณทำ step 1 step 2 5 step ที่ผมให้คุณดูเนี่ย step ที่ 5 you win I happy นี่คือจุดประสงค์ที่ผมเปิดเป็น mentor ไม่ใช่แค่เป็นแค่คอร์สนะ ผมจะบอกหลักการ train จะเป็น5 step เลย เห็นภาพอีกไหมครับ ผมจะให้คุณดูนะ5 step นี้ขึ้นมาเลยนะครับ จดเป็น screenshot เลยนะครับ I teach you win, you practice, I give feedback, you implement, I help you improve, you grow, I support, you win, I happy 5 step เนี่ยครับเป็นวิธีการผม train ลูกศิษย์ผม แล้วก็อันนี้ครับทำให้เขาโตเร็วที่สุด ผมรับประกันได้เลย ไม่มีใครแบบนี้ทำแบบนี้อยู่ เพราะว่าลูกศิษย์ผมบอกผมว่าเขาไปเรียนมาหลายที่เขาไปอบรมมานู่นมันไม่มีใครลงลึกแบบนี้ทำไมผมลงลึกได้ครับ ผมทำเอง ใช้ประสบการณ์ผมสอนคุณ ไม่ใช่จากทฤษฎี ถ้าคำถามไหนคุณถาม แล้วเราตอบไม่ได้ ผมจะบอกว่าตอบไม่ได้ ขอเวลาคิดเรากลับมาเราจะไปถามกลุ่มเราถามอาจารย์เรา ผมจะแนะนำให้คุณไป แต่ส่วนใหญ่อะทุกคนที่ถามมาตอบได้ เพราะว่าอะไรครับ ผมอยู่ขั้นนี้ลูกศิษย์ผมหลายคนกำลังโตอยู่ เราเผชิญหน้ามาหมดแล้ว ผมรู้ว่าปัญหาที่คุณจะมีอะจะแก้ยังไง มันก็มีบางเคส ถ้าเราไม่มีคำถามเราจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่เคยเจอขอเวลาคิดเห็นภาพไหมอันเนี้ยคุณก็โตเราก็โตมันเป็น win-win เลยวิธีการเรียนคือ5 step นี้ ถ้าคุณเห็นว่าวิธีการเรียนแบบนี้ ใช่ที่คุณต้องการเป็น support ที่คุณต้องการหาที่อื่นไม่ได้แล้วก็ทักเข้ามาได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างแชร์กับเพื่อนก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสไตล์ผม5 step นี้เป็นสไตล์ผมที่ผมอบรมทุกคน ขอให้คุณโชคดีนะครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ